หมอกจางๆและควัน คล้ายบางทีก็ยังไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่ามันเป็นควันหรือกลัวหมอก
สวัสดีค่ะหนึ่งพาเที่ยวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ลานเปิดใหม่กันค่ะ ลานนี้ชื่อว่า PV Camping เพิ่งเปิดให้เข้าไปกางเต็นท์เมื่อตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ อยู่แถวมวกเหล็กสระบุรีเอง การเดินทางไม่ยากค่ะ จากถนนมิตรภาพเราจะเลี้ยวไปทางเดียวกับลานภูนับดาว จากทางเข้าเราจะขับไปประมาณ 33 กิโล ก็จะถึงลาน PV Camping ค่ะ ถึงแล้วค่ะ PV Camping ลานที่เราจะกางเต็นท์กันคืนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปแจ้งชื่อและจุดกางเต็นท์ที่เราจองกับน้องพนักงานกันค่ะ น้องมายืนรอต้อนรับเราแล้วค่ะ
ชื่อ
น้องพนักงานพาไปดูจุดที่เราจอง และอธิบายว่าควรกางไปทางไหน และขอบเขตพื้นที่ประมาณไหนค่ะ ลานที่เรากางคือลานที่สูงที่สุด PV1 เป็นลานหญ้านุ่มๆ วิวเขาสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ รู้จุดกางเต็นท์วันนี้แล้ว ได้เวลาขนของกางเต็นท์กันค่ะ ยังไม่ทันจะได้กางเลยค่ะ แค่ขนของฝนก็เทลงมาแล้วค่ะ เลยต้องรีบเอาผ้าใบมาคลุมของก่อนเลยค่ะ ตกแป๊บเดียวเอง ตกมาเหมือนแกล้งกันเลยค่ะ ฝนหยุดแล้ว เราต้องรีบกางเต็นท์เลยค่ะ เพราะไม่รู้จะตกมาอีกไหมนะวันนี้ อากาศวันนี้ค่อนข้างมีเมฆมากค่ะ อากาศกำลังดีไม่ร้อนกางเต็นท์ได้สบายๆเลยค่ะ ค่าบริการกางเต็นท์ของที่นี่จะอยู่ที่ 300 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ มีไฟฟ้าให้ทุกจุดลานกางเต็นท์ สามารถใช้แอร์ได้ 200 บาทต่อคืนค่ะ กางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ ให้คุณหนึ่งนั่งพักดื่มน้ำชมวิวหน้าเต็นท์กันสักครู่นะคะ แล้วเราจะพาไปชมลานกางเต็นท์เต็มๆกันค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาไปชมลานกางเต็นท์เต็มๆกันแล้วค่ะ จากทางเข้าลานจะเจอบ้านพักเจ้าหน้าที่ก่อนเลยค่ะ จุดจอดรถจะอยู่ตรงข้ามกับลาน PV1 ที่เรากางเลยค่ะ ลานที่สูงที่สุดของที่นี่ค่ะ มองจากด้านล่างลงมาจาก PV1 จะเป็นลาน PV3 ค่ะ ลานนี้จะติดกับจุดจอดรถด้านใน จะมีจุดทิ้งขยะและจุดล้างภาชนะให้ด้วยค่ะ เดินเข้าไปข้างในกันค่ะ จะไปเจอกับลาน PV2 ลานนี้จะเป็นลานที่ติดอยู่กับห้องน้ำค่ะ เป็นลานสนามหญ้าเช่นเดียวกัน ซึ่งระดับต่างลงมาจากลาน PV1 ค่ะ สำหรับห้องน้ำของที่ลานนี้จะมีบริการด้วยกัน 2 จุดค่ะ ห้องน้ำจุดนี้จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับลาน PV2 และอีกจุดหนึ่งจะเป็นห้องน้ำสำหรับ VIP ค่ะ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับคนที่จะใช้โซน VIP นะคะ ซึ่งอยู่แถวบริเวณลาน PV1 โดยห้องน้ำของที่นี่จะแบ่งชายหญิงชัดเจน สะอาดและกว้างมากค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ไปดูโซนต่อไปกันเลยค่ะ ลงจากห้องน้ำจะเป็นโซน car camp ค่ะ ที่นี่จะแบ่งล็อกไว้สำหรับจอด car camp เลยค่ะ และทุกล็อกจะมีจุดไฟฟ้าไว้ให้ และจุดล้างภาชนะและจุดทิ้งขยะด้วยค่ะ สำหรับคนที่ชอบลานหินที่นี่ก็มีค่ะ แบ่งเป็นลานริมธาร ซึ่งจะอยู่ติดกับธารน้ำ แต่ช่วงที่เรามานั้นน้ำน้อยไปหน่อยค่ะ จุดนี้ทางลานก็ได้เตรียมจุดล้างภาชนะและจุดทิ้งขยะไว้ให้เช่นกันค่ะ และลานหินอีกลาน ลานสุดท้ายของที่นี่คือลานป่าสักค่ะ ลานนี้จะร่มรื่นทั้งวันเลยค่ะ ได้ร่มจากต้นสักเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เดินกันจนทั่วทั้งลานแล้ว ขอพักเหนื่อยกันหน่อยค่ะ หาอะไรเล่นๆกินกัน คุณหนึ่งเลยเอาข้าวเกรียบขึ้นมาทอดให้ค่ะ และก็เอาไปแบ่งเพื่อนบ้านให้ทานด้วยค่ะ เริ่มจะเย็นแล้ว ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เลยหาถ่ายรูปเล่นๆที่หน้าเต็นท์กันค่ะ ได้เวลาทำอาหารเย็นแล้วค่ะ วันนี้คุณหนึ่งอยากกินผัดพริกแกงมะเขือค่ะ ต้องขออภัยเต็นท์ข้างเคียงด้วยนะคะ ถ้าทำกลิ่นไปรบกวนอย่างแรงเลยค่ะ เมนูของเราวันนี้ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ยังมีไข่เจียวและหมูย่างเนย ย่างในกระทะหอมๆเลยค่ะ ทานอิ่มแล้วก็เก็บล้างกันค่ะ วันนี้พระจันทร์ขึ้นเต็มดวง ท้องฟ้าสว่างมากๆเลยค่ะ ออกมาชมจันทร์ถ่ายรูปไม่ทันไร ฟ้าร้องจนเราต้องรีบเข้าเต็นท์เลยค่ะ เพราะไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่เลยค่ะ เช้านี้เมฆก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ เลยมองไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ได้แต่เห็นแค่แสงที่สาดส่องบนท้องฟ้าแบบนี้ค่ะ ทำอาหารกันค่ะ จริงๆขี้เกียจทำอาหารเช้าเลยค่ะ กะจะแค่ดริปกาแฟ แต่เพื่อนบ้านเอาแซนด์วิชมาให้เรา เลยต้องทำพิซซ่าเวียดนามไปคืนให้ค่ะ วัตถุดิบมีแค่นิดหน่อยเท่านั้น ขออภัยด้วยนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วได้เวลาเก็บของแล้วค่ะ โชคดีที่วันนี้อากาศแห้ง เต็นท์เลยแห้งไว เราเลยได้เก็บเต็นท์ตอนที่อากาศยังไม่ร้อนเลยค่ะ ทริปนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ